สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะมื้อนี้ Boonlert มากินตำส้มนะจ๊ะ ตำหัวหยังน้อนี่เนาะ เอิ้นชื่อบ่ถูก เดี๋ยว Boonlert สิขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะจ้ะ หัวหยังน้อเนาะ เที่ยมาตำแทนไอ้บักหุ่ง ป๊าด ใส่บักพริกเด้อพี่น้อง 10 เม็ด แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่มือเด้อจ้ะ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ เฮ็ดงานแล้วล่ะมื้อนี้ มื้ออื่นบ่มีงานเด้อค่ะพี่น้อง โควิดมาเยือน โควิดมาเยือนไอ้โลกมั้งค่ะ งานมันก็เลยน้อยลง <laughs> บ่ว่าแต่ผู้ใดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ Boonlert ได้เฮ็ดงานน้อยๆนึงค่ะ แต่ก็ซ่างมันเถาะ อะไรมันจะเกิดมันก็เกิดเนาะ มันหยัง เอาเส้นไว้ข้างล่าง เบิดมื้อเบิดเว็น หิวข้าวพี่น้องเอ้ย จักยากอีหยัง หังบ่กิน <laughs> มาเด้อ ไทยพี่น้องจ๋า มากินตำส้มนะจ๊ะ กับเส้นหมี่นะจ๊ะเนาะ หิว อากาศเริ่มดีแล้วค่ะพี่น้อง เอาเส้นไว้ทางล่าง เผ็ดแฮง เผ็ดแฮงจ้ะพี่น้อง เผ็ดแฮงอีหลี 10 เม็ดนะคะ เส้นมันก็บ่คือเส้นบักหุ่งแล้ว พี่น้องได้หยังกินน้อจ้ะ ถั่วงอก ใส่บักเขือเทศตั้งหลายหน่วย เหงื่อออกได้บัดนี้ <laughs> อย่าจื้อ เผ็ดแฮง เพิ่นอยู่เมืองไทยเพิ่นบ่อยาก เพิ่นมานี่เพิ่นอยาก โอ๊ย ต้นมันยาว มันเป็นต้นอ่อนแล้วล่ะ มันบ่ได้งอกหรอ เลยเอิ้นถั่วงอกปะ เอาไว้โดนนะคะ ว่าสิเอาผัดน่ะนะ พี่น้องเอ้ย คือมันเส้นยาวเลยเนาะ บุ่มใส่ปากเลยเนาะ บด Boonlert กินโชว์ก็เป็นเด้อจ้ะ อย่าจื่อบักพริก บ่เคยกินบักพริกหลายปานนี้เด้อพี่น้อง บ่แม่นบ่เคยดอก เคยอยู่ แต่ว่ามันกินแล้วมันเจ็บท้องก็เลยบ่อยากกินนะ แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากนะคะพี่น้อง คิดอยากเผ็ดๆ ส่วงๆ นะ เป็นสะงุ้มสะงัว เป็นสะลึมสะลือแหม เส้นหมี่ก้อนเดียวนะคะ แต่ปานนั้นก็หลายจ้ะ เคยเบิ่งแต่กล้องทั้งพี่ มื้อนี้เอากล้องสับคว่ำลง เลยบ่ถนัด อันฟันฟ้าค่อย บัดนี้บ่ง้อตลาดแล้วบัดนี้ เฮ็ดกินเองนะ อยากกินยามไหนอันฟันฟ้า เดือดจื้อ มื้อนี้เอาขากล้องน้อยมาใส่ ย้านขว่ำว่าซั่น <laughs> อย่าขว่ำเด้อ มันขามันอ่อนนะจ๊ะ มันบ่คือขาใหญ่ <laughs> จื้อ น้ำตาแตกเลย จริงๆ Boonlert กินแค่ 2 เม็ด 3 เม็ด บ่เกินนี้ 4 เม็ดสูงสุด มันซีดๆ ซ่าๆ นะพี่น้องเนาะ กินก่อน เดี๋ยวเบิดเวลากิน ถ้าฮอดยามแลงมา โอ้ น้ำผักกะเหลือบ่ น้ำผัก ย้อนเหงื่อพี่น้องเอ้ย เกือบเบิดพี่น้อง เหลือแต่กุ้ง เหลือหน่อยเดียว เหลือกินคำนี้ก็สิพอแล้วจ้ะ กินหลายก็บ่ดีเลยค่ะกุ้ง มันมีแคลอรี่นำนะ กะเกือบเบิดนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ Boonlert กะสิขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เผ็ดแฮง พ้อกันคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Boonlert แหน่เด้อจ้ะ คอมเมนต์ไว้เด้อจ้ะ ถ้าบ่มักอันใดกะ พี่น้องบ่มักกะผ่านเด้อจ้ะเด้อ Boonlert กลับไปก่อนนะคะ มื้อนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเด้อจ้ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ห่างภัยโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เผ็ดจริงๆ เผ็ดได้ใจ จื่อบ่ เลิศเอ้ย